อ่ามาต่อนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะลองปรับให้ดูนะครับ อ่า อันนี้คืออยู่ใน burst mode นะครับ ยังไม่ได้หมุนนะฮะ นี่ฮะ สาม ต่อไปลองหมุนดูครับ อ่าเดี๋ยวผมลองหมุน หมุนไปทางซ้ายนะครับ อ่า ตามเข็มฮะตามเข็ม ลองดูจะได้หมดเลย นี่รัวครับหลายนัดหน่อย อ่า ประมาณเกือบสิบนัดก็ ต่อไปก็อ่าลอง ถ้าตามเข็มอย่างนี้ก็แสดงว่าอาจจะได้เรทเยอะนะอ่าลองหมุนกลับ อ่ามาต่อนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมอ่าหมุนไปตามเข็ม อ่าได้เรทเยอะนะครับ อ่าอันนี้ผมลองหมุนกลับแล้วนะครับ อ่าลองหมุนกลับแล้ว อ่ากลับก็คือทวนเข็มนะฮะ นี่เรทเดียวฮะ ดูฮะ นี่ auto นะครับ อ่า นี่ออกนัดเดียว ออกนัดเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวลองหมุนกลับนะครับ ให้ได้สามนัด นี้รู้สึกจะเลยกลับนิดนึง อ่าโอเค อ่าโอเค อันนี้ได้สามนัดแล้วนะครับ นี่ นะฮะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะโอเคครับ